ไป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  ซิ่งบาเล็ก อยู่กันคนละมุม <laughs> โอ้เออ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 
ไปไปดันป้อมต่อไป
วันนี้นะครับ Clone Wars The Series นะครับผมเราจะมาเล่นโอเมก้ากันทั้งหมดห้าตานะครับมาดูกันว่าในวันนี้เนี่ยโอเมก้าจะสามารถชนะได้กี่ตา และเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยสำหรับโอเมก้าห้าตาใน Clone Wars The Series โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น Clone Wars The Series โอเมก้าห้าตาชนะกี่ตา โอ้โหโคตรแพ้ทางกันนะ
ได้อยู่ถ้าเราลุมอ่ะตัวโอเมก้า
เอ่อ
มันงัดอยู่แล้ววิ่ง
มันปาโดนแล้วมันยัดคุกมันรีคูลดาวน์เลยนะคุณเอ็กซ์
ใช่แล้วถ้ามันห้าตัวคือมันยืนกันสบายมากตาแรกเจอตอเลยทุกคน
ครับนะ
ราววัน
เฮ้ยเดี๋ยวผมออกโล่ให้ดิเอ้ามีคนซื้อไปแล้วนี่นะ
ไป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 อัพอะไรดีหนึ่งหรือสอง
ชื่อ
เดี๋ยวผมเปิดก่อนเลย
สองครับ
สองนะโอเคไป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 
เล็งป้อมนะ
เอาดิวะใครจะไวกว่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอยู่ตรงกลางสี่ตัวไอ้หนุ่ม โอเคครับป้อมแรก พังในไม่ถึงหนึ่งนาทีซิ่งสองเลย มันมาจากป่าซ้ายชัวร์เราจะแยกกันหน่อยนะเราไม่เป็นก้อนนะ
เดี๋ยวผมเปิดเลย
โอเค ไป อันติได้ปะ
ใครได้เปิดทีป้อม
ได้ต้องเปิดด้วยสองนะเพราะมันถึงจะสตันนะ
สวย เอาคนก่อนเดี๋ยวมั้งเนี่ย
ป้อมพี่ป้อม
โห ดูดิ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  แตกปะ เกือบ
ไม่ได้พี่ไม่ตีตีไม่พอ
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่ามันต้องมีอุปสรรคบ้างแต่ถ้าไม่เจอนาตยาผมบอกเลยว่าชิลตัวมันค่อนข้างที่จะเหมือนที่บอกไม่เจอป้อมเดียวมันยังไม่ได้เราเลย มันมากันกันแล้วมันมากันกันแล้วเราเข้าป้อมบาเล็กเลย ไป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  ซิ่งบาเล็ก อยู่กันคนละมุม <laughs>
รถแย่อะ
ตาที่หนึ่งชนะแล้วถ้าเจอทีมเดิมเราเล่นโอเมก้าไม่ได้นะจริงๆ
มันรวมกันกันเลนที่เราบุกอะเราเล็กไปแล้ว
ใช่จริงเพราะว่าตัวมันแบบได้เปรียบมากถ้ามันแบบว่านั่นอะโอเคชนะในเวลาสองนาที
แต่นี่ผม
สามวิไปต่อครับ
ไม่ชอบ
ทีมเดิมชัวร์เลย
ดูหน้าก็รู้ว่า
<laughs> ทีมเดิม
ทีมเดิมเลย
<laughs>
คุณคิดว่าไงตามทฤษฎี
โอ้ น่าจะไม่โอเมก้านะผมว่า
ตาที่สองครับทุกคนโอเมก้าเหมือนเดิมเจอทีมเดิมครับที่ที่แพ้เราไปตาเมื่อกี้ตามหลักแล้วเขาก็ต้องระแวงเลนเลนบนของเขาอยู่แล้ว รอบนี้เราจะไปเลนบนของเราครับก็จะเป็นเลนล่างเขาซึ่งมาดูกันว่าจะเจออะไร
เอาจริงอ่ะเห็นรูปเขาไม่น่าเอะใจหรอกเพราะว่าคนใช้เยอะแต่เขาคงไม่เอะใจหรอกเขาน่าจะเอาตัวอื่นมานั่นไงเอาวะ
ช้าง
เป็นไงแก้ได้ไหมอะไรไง
แต่มันทำอะไรเราไม่ได้พี่
แก้ว
โอเคบนนะรอบนี้ว่ามันเอาอะไรมาบ้างอ่ะอ๋อโอเค
กันเวทเก้าสิบไปก่อนแล้วกู
กันเวทเก้าสิบเหมือนกัน
ใครจะได้เปิดเป้าไม่ได้
มันอยู่ตรงกลางมันเลยเพื่อนเพราะมันคิดว่ามันจะได้มูฟทันไง
ก็สองสกิล
ไม่ต้องรอคลิปก็ได้เข้าไปได้เลย
เข้าเลยเพื่อน มันมาแล้วมาแล้วแก๊งจางแก๊งจางน้อย
ไม่ทันแล้วหรอกเราเร็วกว่า
ไป
ใส่เลือด
ตัวฮิว
โอ้โห
อือแตกแตก
โอ้โห โอ้โหใส่เลือดให้อ่ะ
ไอ้ตัดป้อเปิดสองเข้าไปตัดป้อ
บุญฟิล์มน่าจะไม่รอดว่ะน้อง
อือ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 
สวยน้อง พวกพี่กำลังทำหน้าที่เพื่อเองอยู่น้อง ตีมาแล้วน้อง
เออ
อตีอตีเลย
ต่อต่อพี่ต่อดิพี่ต่อป้อมต่อเลย
คุณป้อม
ตายแล้วเพื่อนกูตาย
เออกูเด็กยังไงกูเด็กก็ไม่รอดหรอกกูเด็กก็ยอมตายมันซะ
รวมรวมรวม
โตกี
มัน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 อีกสองตัวมันก็
เปิดสองทีมสองตัดป้อมได้เออ
เราเอาแต่ป้อมเลย
เอาป้อมป้อมตามนั้นป้อม โอเค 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 เล่นแบบน่าเกลียดสัตว์ บาเล็กสักจิกสักหน่อยไปสักนิดสักหน่อย
ตี
สักจิ๊บ
เข้าไปเลยพี่อย่าไปกลัวคนดิเข้าไปเลย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วสักจิ๊บสักจุกสักจุกสักจับอะ
เออ
สักจิ๊บสักจุย
ตันละตันละ
เออรอบหน้าบาแหลกแตกแน่
ทำฟอร์มกันบ้านก่อนทำฟอร์มแบบ กันบ้านเฮ้ยอย่าตีบ้านฉันนะ ฉันกลับ
ให้เขาตายใจ
ฉันกลับเลนกันแล้ว
แอบย่องก่อนย่องก่อน
เดี๋ยวเราไปไปแอบก็ได้เดี๋ยวผมล่อซื้อเอาผมไปเล่นละ
คน คนนี้ลองทำทำไปเลนล่างดู
เฮ้ยมันเจอแล้วมันเจอแล้วนะ
สามตัวอยู่ป่ะสามตัวอยู่ป่ะ
สามตัวไม่น่าอยู่แต่น่าจะทำเลือดป้อมลดเยอะอยู่
เอาได้เท่าที่เอาเอาได้เท่าที่เอาในชีวิตที่มีเอาได้เท่าที่เอาเดี๋ยวพวกกูดันเลนอื่นไปด้วยเอาดิเลนเดียวไม่ได้
ระหว่างนี้ตัวอื่นก็ดันเลย
ในเมื่อพวกเจ้าแม่ข้าเข้าไปเอาป้อมเจ้าดีๆข้าก็จะพังป้อมอื่น
สามตัวแบ่งสามตัวไปไปดันที่เดียวเรื่อยๆเห็นไหมเลือดป้อมมันลดอะ
กูดัน
เยอะอยู่นะ
หล่อนทุกเลนกูบอกเลย
ที่เหลือดันดันทุกทางเรื่อย
คุณโคเด็กผมมาช่วยแล้ว
เรียบร้อยผมไปละ
แยกกัน
ไปมารวมตัวกันต่อสามเกลอ
กลับบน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 เดี๋ยวกูลากมันกูลากมันกูลากมันเองกูลากมันเองออกซ้ายเข้าไปอีกออกซ้ายเข้าไปอีกออกซ้ายไปอีกกูลากสามตัวมันมีช้างช้างสามตัวอยู่กูโคตรไกล
ทีมป้อมล่างแตก
โอ้ไกลจัดไกลจัดไกลจัดเลย
ไปเร็ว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 ฟิล์ม
มันกลับไม่ทันมันกลับไม่ทันมันเหลือไอ้แป้นตัวเดียวตรงนั้นอ่ะ
ลุยลุยลุย
โอเคเรียบร้อยเลย
อือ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 
ตาที่สองชนะครับแต่ว่าเวลาอาจจะเยอะกว่าครั้งที่แล้วหน่อยรอบที่
แล้ว
กูว่ากูว่ารอบเนี้ยถ้าเขาเจอหน้าเดิมอ่ะเขาหยิบโอเมก้ามาสวน
เปลี่ยนรูปโปรไฟล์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 โอเคตาที่สองชนะในสี่นาทีครับเยอะกว่าเดิมเท่าหนึ่งเดี๋ยวทุกคนออกไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อนเป็นรูปรูปเดียวกันรูปเดียวกันอ่ารูปผู้ชายที่อ้าววิล่าวิล่าวิล่าน้องเขาวิล่าเขาคิดว่าเฮ้ยมันพวกมันไปแล้วไปเจอทีมอื่นแล้วเฮ้ยดีจังวะ
แล้วแบบพี่เดียว เป็นรูป ที่เดิมเนี่ย
เออจริง
ที่เดิม
เดิมใช่เดิมเลย
ผู้ชายไม่กดแล้วเมื่อกี้แล้วตาหน้าเราเราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์มันก็รู้แล้วทีเนี้ยเพราะว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเว้ยรอบถัดไปเราต้องเปลี่ยนแบบไม่ซ้ำกันสักคน
งั้นเราก็ควรหยุดนะ
มีโอกาสเจอสูงมากรอบนี้
ไม่เจอ
เรียบร้อยเลย
แล้วเอาฟาร์มมาทุกคนอะรอบนี้ไปล่าง
น่าสงสารเขาว่า
สงสารพี่ก็สงสารเหมือนกันแต่ทำไงได้ล่ะมันเป็นวัฏจักรปลาใหญ่กินปลาช่อนแล้ว
เขารวมสู้อ่ะเขารวมสู้อ่ะเขามั่นใจว่ะ
อุ้ยเขามาจริง
มี
ว่าเขาจะ
รอบเนี้ยเขามาจริง
skill
ตึงว่ะ เฮ้ยเขามั่นใจว่าเขาตึงเขามั่นใจว่าเขาตึง
เขามี skill stun ด้วยนะ
เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์วูบว่ะเราอะ
เฮ้ยเฮ้ยยืนห่างๆกันเลย
เราสู้กันเลย
เขาไม่เข้ามาหรอก
ไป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 ต่อไปต่อเขาไม่สู้ถ้าเขาสู้เราค่อยสวนมาแล้วเขาสู้แล้ว
ไม่ อ๋อ
อืออืออือ
โอ้เออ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 
อืออืออือ อือไปไปดันป้อมต่อไป
เออ เออเออ
ไป ไปไป
เหลือตัวเดียว
ไอคนนั้นยืนแล้วยืน
อันติเตรียมเปิดนะเขาน่าจะเดินมา
เราเรากด skill หนึ่งยกได้ครับ
อันติอันติ
อือ อือตีป้อมแล้วตีป้อมแล้วสตาร์ทป้อมหน่อยสตาร์ทป้อมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่เดี๋ยว
สตาร์ทป้อมหน่อยสตาร์ทป้อมหน่อย
อยู่ครับ
เออต่อ
ไม่ผมมัน
ต่อไป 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 อืออือ
เล่นเป็นไม่เป็นก็ต้องหยิบแล้วพี่ triple kill รอบที่สามน่าจะชนะเร็วกว่าตาแรกตาแรกสองนาทีรอบนี้หนึ่งนาทียี่สิบห้าวัตตาฟ้าเปลี่ยนรูป
เร็ว นาทีครึ่ง
เปลี่ยนรูป
โปรไฟล์ครับไม่ซ้ำกันตามใจได้เลยรอบนี้ขออนุญาตเปลี่ยนรูปเป็นรูปอื่นครับผมเปลี่ยนละ
เขาอยู่ในเกมไปแล้ว
หรอเสียใจจังงั้นตี้ใหม่ก็มารับเคราะห์ซะ
ตีตีที่เขาเน้นบินว่ะเขาเน้นมาแบบกำลังเสริม
เล่นล่าง
ไปแคปที่อัดอีกทีหนึ่ง
จริงไปแคปที่อัดดีกว่าเพื่อน
เอาเลยใส่เลยงั้นอะ ถ้ามันจะวัดว่าใครเร็วกว่ากันเนี่ย คิดผิดละ กันตัวเดียวเหรอคิดผิดละ เวลสี่อ่ะมันถึงจะมีผลกับเรา
ไม่ได้ เราได้เปรียบอะ skill เราได้เปรียบกว่า
มันหายไปแล้วตอนนี้
เรียบร้อย ผมเปิดเลยแล้วกัน
ผมก็เปิดอันตีเลยแล้วกัน
เปิดติดเลยนะ
เลือดเลือดใส่ เลือดใส่เลย
ทาเลยทาหน่อยทาหน่อย
ใส่ออกจากวงมาหน่อยหนีออกจากวงมาหน่อย
อ๋อคอมคอม
พี่ต่อเลยพี่ต้องต่อเลยพี่
ได้ป้อมนี้ป้อมเดียวตายหมดก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยผมตายแล้ว
ต้องเอารองเท้าแก้สตันอะมา
โห mega kill อีกแล้วเหรอแล้วยังไงเหรอมันไม่ได้วัดกันที่
เราก็ปา
kill ของอย่างเงี้ยน้องก็รู้
กุศลไปที่ป้อมอย่างเดียวเท่านั้น
เป้าหมายกูชัดเจน
เลยผมโดนอะ
ไปสวนแล้วกุศลป้อมเดี๋ยวกุศลไปเลยไปเลย
ไม่เป็นไรครับ
ไปเลย
แยกแยกกันตามมุมแยกกันตามมุม
ไป
แยกกันตามมุมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมทองคำ
ตียากหน่อยเพราะทีมเขามีสตันอะ
เดี๋ยวไปกันตรงกลางก่อนแล้วก็ค่อยเดินตัดไป
ใช่ จู้ มันรู้แล้วไอ้สัสตอนเนี้ย
เว้ยรถมันซิ่งอะนะเดี๋ยวกูลากมันเท่าที่จะลากได้เพื่อน
ส่วนใหญ่เราเจอตัว damage เวททุกเกม
ดันไปดันไปพี่พี่ดันไปดันไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันเล่นกับกู
ตอบ
ตันป้อมได้เลยพี่
มันตันได้เวลาไอ้ไอ้วงรอบตัวนั้นน่ะโดนโดนป้อมจนหมดอ่ะมันจะเป็นตันป้อม
ไม่พี่ไม่พี่ไม่กด skill อ่ะ
จะต้องตี
อายุ ระวังปะไม่เนียนตี
ตี ตีต้องตีธรรมดา ทีหนึ่งแล้วหลังจากไอ้ที่อันนั้นวนโค้มันจะเป็นสตันรอบสองไปป้อมอีกที
อ่าเห็นแล้วล่ะค่ะ
เอล
เฮลเขาล่าเรายับเลยตอนเนี้ย เราต้องรวมกันแล้ว
ลงมาสักเลนนี่กันอ่ะกูพยายามดันบนอยู่ไงให้มันเปิดเยอะๆเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้เหรอคอนเน็กได้เหรอ ไปไปสามคนก็สามคนก็เอาอยู่อยู่นะ
มาได้ เราต้องหากันไปทีละสามคนเพราะสามคนมันเอาป้อมมันจบได้พอดีต้องแบกต้องแบบมีกองสามกองสามทหารเสือ ก็คือ
ต้องเลาะไป
วนมาหากู บางจัดเลยกูตอนเนี้ย damage เวทป่ะของมันอ่ะเออไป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 เดี๋ยวการบ้านเองไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องไม่ต้องสนใจ
ไม่นะพี่ไม่เข้าทางนี้เลยอ่ะ
อืมอืม นี่คนเดียวก็ตีครึ่งหลอดได้เนี่ยดูไว้
แล้วทำไมพี่ไม่มาตรงนี้เลย
มันคือการหล่อซื้อ
ก็ซื้อเลยพี่มันไม่มีนั่นตาพี่ ไม่พอพี่
เลือดเยอะๆเลยครับตัวเนี้ยแรงตามเลือดครับ
เฮ้ยช่วยหน่อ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 ยกันไม่อยู่ปะเนี่ยกูเนี่ย
พี่ย่าพี่จะตายเหรอ
เออมันแรงมากเลยไป
ขอเวลาบุรุษสามคนไปช่วยกูหน่อยแต่กูไป จบป้อมนั้นเลย
กูกันให้ดีกว่างั้นไปกันสามคนเลย
ย่องมา
เออไปเลยพี่แต่หนูกันช่วยพี่ย่าแล้วกัน
โอ้
โอเค
ไปเถอะ
คีบกลางเข้านะพี่ย่า
พี่พยายามดันสูงอยู่ เหลือตัวเดียว
หนูหนูกำลังไปช่วยพี่พี่ย่าถอยมาก่อนพี่
จะตายได้ยัง
ตัวเดียวนี่ตายแล้วทายุเอาแค่คลิปตัวนั้นให้มันตายให้ให้ให้รอให้ได้
มา เดี๋ยวพร้อม
ลองวิ่งนะวิ่งนะวิ่งผมมีฮิวด้วยวิ่ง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 
เฮ้ยตายตาย
พี่จะตายแล้วพี่
กูคลิปมาชุดใหม่แล้วพวกมึงต้องเร็วมาก
พี่พี่เข้าพี่เข้าป้อมเลยพี่
ยากิโตโกเทล ไอ้เหี้ยมาอย่าง
แยกแยก
ตีป้อมเลยพี่ตีป้อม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 
เร็ว ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ตีป้อมพี่ตีป้อมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพี่นิดเดียวนิดเดียว
ตีอยู่ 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 ตีอยู่
เอา ตรงนี้แตกซะก่อน
ไอ้เหี้ย เสียดายอ่ะ
ตาที่สี่แพ้นะทุกคนเสียวิลเลจแล้วเสียวิลเลจแล้วโอกาสเจอตัวทีมเดิมสูงมาก
เนี่ยเขาเอาโอเมก้าไป
เขาเล่นโอเมก้าพี่
เอาไปเอาโอเมก้าไป
เขาเขาเอาอเมริกาไปแพ้
เอาข้าวไปแดก
อ่ะแพ้วัตตาฟักแพ้เอลสู
เจออะไรวะถึงแพ้โอ้โห
เอลสูพี่
เจอตัวตึงเลยอันนี้เรามาส่งประวัติคนที่เล่นกับเราในสามตาแรกนะทุกคนตาแรกเขาเอานาตยามาแพ้เราใช่ไหมแล้วก็เอาช้างมาก็แพ้เราแล้วก็เอาคิล่ามาแล้วก็แพ้ใช่ไหมจากนั้น เขา <laughs> ก็บอก เล่นมากรอบนี้เราต้องชนะไม่มีสิทธิ์ที่จะแพ้
เขาน่าจะแบบงงว่าทำไมพวกเราไม่เหมือนพวกเขาวะเหี้ยมาเลย
ถ้าเราเจอเอลทูก็ใช้แตกมันอะโอ้โห ไหวไหมวะ
easy โคตรสบายซาต้ามึงคิดดูซาต้าต้องเก็บ
อยู่
stack บินแล้วตอนที่มาบินโดน stun พวกเรา
สภาพเราบินเรามันมันไม่บินบิน
ไม่ชอบอยู่แล้ว
บนไหมพี่ไป
มัน บนบนบนไป
บนก็ได้ตามเราเจอแต่ตัวเวทนะ
ตาสุดท้ายครับตาที่ห้าถ้าชนะอัตราชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีตัวที่ perfect หรอกนะทุกคน ตัวนี้ที่ว่าเกียร์มันก็ยังมีตัวที่แพ้ทางมากมาย
เขาน่าจะมากลางกัน เปิด skill สองแล้วก็ skill หนึ่ง
ไป เอาไว้ รอบนี้ มันอยู่ป้อมสองรอเราแล้วแหละ ปั่นคนเลย
ผมฮิวให้ ดันป้อมเลยพี่
ถ้ามันบินนี่อันตรายเลยเนี่ยไปหาสแต็กบินจากที่อื่น
ยังไม่สี่มันยังไม่สี่มันสี่ไม่ได้
อันติเลยกูกูไล่บี้ก่อนเลยไอตัวโลโลเนี่ย
ตีบอมครับ
<laughs> ตัวนี้มีสแต็กยัง
เฮ้ยผมตายบินแล้วนะ สวยตายตายตายบินไม่ได้บินไม่ได้
ตาย
ป๊อปต้องแตกป๊อปต้องแตกเออ
โอเค ผมตายเลยแล้วกันนะผมว่าน่าจะคุ้มค่ากว่าเกิดใหม่ไปเลย ใส่คนดิ อย่างเงี้ยใส่คนเลย
นี่ไง มันบินยังไม่เป็นอะตรงนี้
แต่
ไม่สนใจ
พวกเรา
ใส่
กูไม่สนใจ
เจ็บหมด
คนเลยครับ
อะไรทั้งนั้น
แล้วอ่ะ
ใส่คนเลย เหลือกี่คนเนี่ย
บวกเลย
ไม่ผมมีออร่าบัฟอยู่พี่เข้าก็เข้า
คนละมุมสามมุมสามเหลี่ยม
เอาได้ละ
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นโอเคผมตาย
ปุ้ง
เราทนเจ็บแป๊บเดียวเพื่อน
โล่งเชียวนะโล่งเชียวนะ
ทนเจ็บแป๊บเดียว
โล่งเชียวเลยแหละ
ทนเจ็บแป๊บเดียวเพราะมันรออยู่ตรงนู้น
ผมกดฮิวให้ด้วยกดออร่าปั๊บให้ด้วยพี่ตีบ้าไป
ทนเจ็บแป๊บเดียวเพื่อนเพราะเรามายืนอยู่ตรงนู้น
เอ้ยกู
ตี
ตาย
เฮ้ย
ป้อมหน่อยพี่ป้อมหน่อยพี่ตีป้อม
คุณเอ็ก
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
หน่อยพี่พี่ป้อมนิดเดียวนิดเดียวเออ
และ
เนี่ย
ข้อสรุปของคลิปวิดีโอนี้ถ้าเอาโอเมก้ามาเล่นในโคนวอลห้าตาอัตราชนะโดยปกติจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าไม่เจอตัวที่มันแพ้ทางแบบจังๆแทบจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนก็ลองเอาไปเล่นกับเพื่อนๆดูนะครับกดห้าแล้วก็เอาโอเมก้าไปหวดดูจะได้เจออะไรที่มันมันๆหน่อยถ้าอยากให้เล่นตัวไหนในโคนวอลอีกก็ลองบอกมานะครับเดี๋ยวจะเอาไปเล่นแบบห้าตาให้ดูสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิป วิดีโอหน้าโหเขาแพ้มายับเลยว่ะหมดบันเทิง
เนี่ยแพ้อีกรอบนึงแน่
<laughs>